สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหนู
สวัสดีวันนี้
เป็นยังไงคะ
สภาพก็ยุ่งเหยิงสิเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปส่งของ
ธุรกิจใหม่ของเราใช่ไหมฮะ
ธุรกิจใหม่ค่ะ แต่ละวันเราก็ส่งไข่นะคะพี่น้องค่ะ
และวันนี้
วันนี้เราไปส่งไก่
เราไปส่งอะไรคะลูก
เราไปส่งไก่วันนี้ค่ะ
ฮะ ยังไงเกิดอะไรขึ้น
อะไรกะที่จริงก็ไม่ได้อยากจะส่งหรอกนะคะ
เสียใจมาก ตอแหลไหม มึงตอแหลเออมาหักหน้ามานี่นะ
ก็ไม่ได้อยากจะส่งนะคะอยู่ด้วยกันมานานแต่ค่ะแต่จำเป็นค่ะ
แต่
ก็จะเอาไก่ไปส่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อะไร
เอาไก่ไปส่งสะคอนก่อนพี่น้องมา กูเหยียบมึงได้ห่วย
จีเอาไก่ไปส่งอามีพี่น้อง อามีจะเลี้ยงไก่นะคะก็เลยเอาไก่ไปส่งนะคะวันนี้ ไข่ก็จะเอาไปส่งอีกอยู่นะคะเราจะเอาไปถวายวัดกัน จักตัวเอาไป70ตัวพี่น้องเอ้ยอยู่ทางหลังไปเลย หลังข้างหลัง
จะปาไว้ เมื่อไรปานี่สิเอานะ
เหลืออยู่ ยังไม่รู้ค่ะ สงสัย ว่า จะไม่ได้อยู่ เอา ก็เอาไป70ตัวพี่น้องเนาะยังเหลืออยู่
จริงๆมันจะได้ 100 โตหักบ่ให้มันปานนั่นดอกเพราะว่า
เอามา 130
เดี๋ยวไปเลี้ยงเดี๋ยวมันสิรับ ภาระค่าหัวอาหารบ่ไหว ส่ำนี้พอดีละ70นี่พอดีเลี้ยง
70เนี่ยพอดีเลี้ยง
เฮาก็สิปาไว้จัก บ่แม่นว่าปาไว้ดอก ซุ่มเฒ่าหั่นเด้
ยังบ่ฮู้ตัวใด
ซุ่มที่บ่ไข่นะพวกที่บ่ไข่นะประมาณ 30-40 โต
มีแต่คิดว่าตัวใดมันเฒ่าแฮงแล้วจับมันลง อีอันตะเภาทอง
จริงๆเอาไปให้มันก่อนนั้นนั่น3 โตแล้ว
เอาไปก่อนเหมือนเขากินแล้วบอกนี่
ยัง ซุ่มนี่นะพวก สาวอันนี้นะ
ไก่ที่เรามารอบล่าสุดนะคะพี่น้องครับบนเป็นไก่ซอมบี้เด้อจ้า
ไก่สาวพร้อมไข่
มันกำลังไข่นะคะ พร้อมไข่วันหนึ่งเก็บ100 กว่าฟองนะคะ ที่เราเอามาใหม่
ก็ถือว่าคุ้มอยู่
ค่ะมันกำลังไข่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยซอมบี้ที่บ่ไข่เลย
มันกำลังพร้อมไข่เลยเอาไปเลยปุ๊บก็ไข่ปั๊บเลยค่ะ พรุ่งนี้เริ่มไข่แล้ว
มันบ่ไหวอีหลีพี่น้อง ก็เลยดีที่ว่า เออ มันอยากเลี้ยงอยู่แล้วเด้ เฮาก็เลยว่า เออ ถ้ามึงอยากเลี้ยงแล้วมึงเอาในคอกมึงแล้ววะ
แม่น
เดี๋ยวเฮาผัดสีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเฮาสิ
ยังหลายอย่างอยู่
เมื่อยหลายทาง ธุรกิจพันล้านใช่ไหม
อันนี้ธุรกิจ100 ล้านนะคะ ไก่เนี่ย100 ล้านนะคะ
<laughs>
ยังธุรกิจพันล้านนะคะ ต่อไปก็จะหมื่นล้าน
ปังปุริเย่เปไม่ไหว
แม่นะธุรกิจร่อนธุรกิจอะไรวะธุรกิจ10 ล้าน ไก่100 ล้านเหรอ
แบกอะเงียบไปใครอะ
ค่ะ
อ่ะไปเถื่อนเลยวะ
เนี่ยเหมือนทางล่างน้ำพี่น้องย่านอาฟ้าอัน ลางมันออก บ่งานแจกครับ
มือแรกก็มีงานเนี่ยเด้นี่
ใส่แมลงต้องมา อาเสียตัง
แทงไฮโลค่ะ
แทงไฮโล
แทนที่จะเป็นคนโดนแทง
มาหาผู้บ่าวเนี่ยมาแทงไฮโลนำ
เหยื่อมีทุกบอน
งานศพก็ไม่เว้นงานแจกก็ไม่เว้น
โอ้ย
ไม่ได้ออก
นักล่า
นักล่าถึงไม่ใช่มีอาชีพ แต่ก็ได้กินนะคะแค่นี้ก็พอ
<coughs> เครือมันติ เครือเขาหอ
โอ้ย มันคืออัน เครือจานป่าวะ ก็เอาออกไปก่อนพี่น้องเอ้ย ข้ามายังสี่อัน
จังมันแล้วหรือยัง วันคอกมันแคกอะไร
ต้องไปเบิ่งว่าแล้วหรือยัง
บอกมันว่าเออคำฝนตกกูบดเอาไปเด้อ
ขี่รถก็ยังบ่ทันได้เห็นสัก
ใจหายพี่น้องเอ้ย เคยเลี้ยงเคยเบิ่งกันมาแต่ละมือเนาะ ต่อไปเขาก็สิเบาลงแน่เวลาเขาขอกก็สิบ่อึดอัดปานใด ยังเหลือลายเติบเนาะ
ยังเหลือลาย
ยังหนาเติบ
ยังนาอันนี้ในคอกนะพี่น้อง พอมัน130เนาะเอามาเนี่ย เอาไป70ตัวก่อน
อยู่ในคอกแบ่ยังตัวหนึ่งยังสองตัวบอ
จะเหลืออยู่ 80จะเหลืออยู่เท่าไหร่เหลือ60
คอกแบ่เหลือสองตัวบอ
ในคอกแบะและ2ตัว มันก็สิเหลืออยู่ประมาณ50กว่า60เนี่ยพี่น้อง ที่เฮาอันเอามาใหม่
เหลือ 50 กว่า เดี๋ยวหันนะ
ตัวเก่าเนี่ยก็ประมาณ
ซุ่มนั่นก็เหลือ90กว่า
ค่ะ ตัวเอามาใหม่นั่นตายตัวหนึ่ง
ตัวมาเก่าก็ตายตัวหนึ่งไปสอง 98 98มึงเอามาพี่เหลือ95
เอามาพี่เลย เอามาพี่สามบอก
95ใส่ร้อยอัน129
95ใส่129ก็200อัน214
ลบ70
224เหรอ 5บวก9 14 95 129
เออ
224ตัว ลบ70พี่น้องเอ้ย
เป็นเท่าไดพี่น้อง
เราอยู่154ตัวนะคะ ยังเยอะอยู่นะคะ
ก็สิให้เขาบัดสิประกาศขาย สิแบ่งขาย
ยังมีอีกคนที่จะมาเอาแต่ไม่รู้ว่ายังจะเอาอยู่ไหม ต้องรอดู
เอาลูกไผ่อีแม่มาอย่างนี้
อาจจะมาเลาะคาย
พากันมาจากทางใดอ่ะนะ เออ
เลาะคายนะ จ้ะ
ลูกไผ่กับลูกเคยเพิ่น ลูกสาว
บัดนี้ก็สิ
ฝุ่นเข้าเหรอ
ดูแลไก่ง่ายแน่พี่น้องเอ้ย เวลาเฮาเกลือนั่นก็สิบ่ได้ย่างเตะมานำ
อันนี้เข้าไปแล้วโอ้สงสารมันบางทีก็เหยียบมันนะแบบนี้
เหยียบมันกระถึกกระพือ
สิตายคาตีนก็มี
ตีนใส่น้ำก็มีพี่ดอกเอ้ย เนี่ยแต่
ทั้งโศกทั้งโขกทั้งซับ ทั้งสับทั้งโขก
เวลามันหิวอาหารหลายเนาะเวลาอัน เฮาหัวอาหารให้มันกินนะ มันบ่ทันใจมันก็บินมาขบหัวเรา ก็ปามือใส่เลย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านอามีเด้อพี่น้องเด้อ สิดูแลไก่อุ้ยตัวนี้มันขนมันสีทางงานเลยทางหลังนะ ถึงแล้วค่ะ
มันขึ้นมาพอดีเลย นั่นไง
นั่นไง
เจ้าของไก่คนใหม่ มาแล้ว
คุณนาว ขับไปทางไหนไปนี่
ยังไง ไม่รู้สิ
คืออย่างนั้นมันมีทางไป มันไปได้บ่มา สวัสดีจ้ะ โอ้ย คุณอา ฝามันออกตัวหนึ่ง <laughs> ดีแต่มันบ่ออก ฝามันออกเลย ดีแต่มันบ่ออก นี่แหละลูกๆ ลาวก็ได้พี่น้องเอ้ย ทั้งหมด 14 รังนะคะ โอ้ย ฮอดบ้านใหม่แล้วเด้อลูกหล่าเอ้ย
Welcome to
เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจ่อเด้อ
Welcome to บ้านสีเทา
อยู่นำเพิ่นดีๆ เด้อลูกเอ้ย
ไข่หลายๆ นะลูกนะ
ไข่เยอะๆ คือเหมือนตอนอยู่บ้านสีเขียวนะ 70 ตัวค่อยได้ 70 ฟองนะคะ ต่อวันนะ จักเล้าไก่เพิ่นเฮ็ดแล้วหรือยังพี่น้องเอ้ย พู้นได้เล้าไก่ก็วางหลังเล้าหมูพู้นได้พี่น้องเอ้ย บ่อนเดียวกัน ตอนนี้กำลังขนข้าวมาลานพี่น้องเอ้ย ป๊าด ฟางก็ยังบักหลายๆ หนึ่ง ตัวมาเมื่อก่อนกินเบิดบ่
เอ้ย
หา
ไปทำคอกค่ะ
ยังไม่ทำเลยเหรอ
ใช่
อะไรกันเนี่ย
ก็มันสั่งกู เนาะ นี่มึงเอาไปเข็นนี่เนาะ ไปเข็นมา
ขนข้าว ป๊าด ข้าวไผตัวนี้คือหลายแท้
ยังบ่ทันปั่นจักเทื่อติ
เมื่อวานเขาขน มันเกี่ยวหลายเลย
โอ้ เกี่ยวแล้วเบิดทุ่ง แต่ละปีเนี่ยได้ตั้งเท่าใดสอบพี่น้องเอ้ย กองข้าวสูงท่วมหัว อามีกำลังขนข้าวพี่น้องเอ้ย ขึ้นใส่ลานเนาะ
บอกให้ต่ออีก ยังให้ยาวอีก 4 ไฮ่บ่ทันได้มัด
ป๊าด
ให้มัดเบิดผู้เบิด
ยังหลายไฮ่อีหลี บ่ มันคือตกใจง่ายแท้ไก่อันนี้นะบ่ โอ้ย อันยังไงดี สอง สี่ ห้า ตัวผู้หกโต เจ็ดโต พู้นพี่น้องเอ้ย
แล้ว แล้วยังไง
หนูว่าคันเอาเข้ารกนี่มีแต่ย้ายตะนางมาข้างพี้
ฮะ
ย้ายตะนางมาข้างพี้ พวกนั้นก็นอนอยู่แถวใดก็ได้
ให้มันนอนอยู่นอกครับบ่
แม่น
ป้าแต่เห็นแต่ก็เห็นหน้านางวัน วันมานี่สีแก้ว
ตีลังกาลงเฮ้ยเอ้ย ตีลังกาลงโลด
สบายดีเด้อ เอาคือดีแท้มาคนเขาซอย
เดี๋ยวหญิง หญิง เธอคิดอะไรผิดหรือเปล่า เธอจำคนผิดเหรอ
เอามาอย่างนั้น เธอไปอะไรคิดว่าจะมาช่วยขนข้าว
ฉันมาส่งของอะ
โอ้ยคือมือนี้ก็มาส่งของ
ฉันเอาของมาส่งค่ะ
เห็นเขาขนเขายังมาส่งของดูดูได้สาวเอื้อยนี่
แม่นจ้า วันนี้จะมาส่งของไง
ทำไมคนใช้บริการคุณดีจังเลย
ของเขาดีอ่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยแกขาวคนขาว และแล้วนะคะ ก็มาถึงคอกเรียบร้อย
ที่สุด
ก็อยู่โลกใหม่เด้อลูกหลานอยู่เฮือนใหม่เด้อ ข้ามคุณข้ามคุณมื้ออื่นไข่เพิ่นแต่เช้าเด้อลูกเอ้ย
ว้ายยับออกก่อน
มันบ่ได้ตกอกตกใจเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่
บ่กั้นไข่อีกเบิ่งนะ
อืมไข่ปวดปวด
มันชินกับการอัน
เนี่ย
มันชินกับการอยู่กับคนแล้ว
มื่ออื่นมีแต่การไข่ปวดปวดออกมา
เด้ตัวนั้นสิไข่แล้วนะ นอนในโลก นอนในห้างเลย นึกว่าห้างมันเสียนะบ่จักหน่อยโพดบ่จัก
มันไข่น้ำกันเหรอวะ
ค่ะบางทีมันก็ซ้อนกัน บางทีมันไข่บ่ทันมันก็ไข่แล้วพื้นได้ แห่นกินใบถั่วพูพี่น้องพู้น
แซ่บแฮง
โอ้ย ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาส่ง70ตัวนะคะ คุณอาโอ้ย
เอา เย็น เอาอัน เอาใส่อย่างอื่นก็ได้เฮ้ยไปหายมากินนะ มีถาดมียังนะ
ถ่ายก็ได้คุณเอาคิงโลดห้างเก่าก็ได้ มาวางจึกสองอันเลยพอดี
เอาตีนโหลดเลยวาง วางอันหนึ่ง
เฮาก็สิได้ขนลังขึ้นเลย ขนลังไปไว้รถคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขนออกมาขนเข้าไป นี่เพิ่นก็สิหาแนวมามัดใส่ประตูมันพี่น้อง อย่ามันออก
เบิ่งดีๆเดี๋ยวมันกินน้ำ
ส่วนซุมนี้นะบ่สิปล่อยแล้วจั่งสิย้ายไก่ที่เอามามื้อนี้เข้านี่พี่น้อง เข้าโลกตัวนี้ ลังเหล้าตัวนี้ ไก่ซุมนี้นะ
ดูแลอย่างกับลูกคุณหนู
4 โมงแลง 5 โมงแล้วเอาหัวอาหารมาโลด
หัวอาหารกับอันนี้ กินยี่ห้อนี่
ประมาณคู่หนึ่งเด้อ ประมาณคู่หนึ่งพอ
บ่ฮอดบ่ฮอด
ประมาณ โอ้ยเด้นี่ คุณอาเอาตัวนี้แหละ นี่คิงรถ นี่ใส่อาหารให้มันค่ะ <laughs> พี่น้องเขาสิขนลังเข้าไปไว้อยู่รถ ไปไว้รถเขาก็ขนมาเลยบัดนี้ก็ได้
ใส่
โอ้ย มื้อนี้เพิ่นสิปั่นข้าวพี่น้องว่าซั่น ฝนสิมาเลย สิได้กลับแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ต้นอะโวคาโดของคุณแม่ มารอนะครับ สองต้นเลย สิกลับแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งคุณอามีกำลังจัดอันนั้นอยู่เนาะตอนนี้ จัดรังให้มัน จัดแนวใส่อาหารให้มัน จัดแนวใส่น้ำให้มัน กะมื้ออื่นก็สิไข่อยู่เบิ่งนะ เพราะว่าพวกนางบ่ตกอกตกใจบ่ได้ตื่นเลย บ่ได้ตื่นเล้า บ่ได้ตื่นอนามัยเลย คิดว่าคือสิบ่กั้นไข่ปานใด คลิปนี้ก็สิไปก่อนพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
ไข่หลายเติบอยู่ดอกครับที่สงัดอยู่มันก็เลย
4 โมง 4 โมงครึ่งให้อาหารมันโลดคุณอาตอนแลง
บอกชั่วคราว
คันให้เลยก็ให้เลยเลย
จักหน่อยพอจังหาย
เออ มันกินน้ำซะก่อน
ไม่ได้มาขึ้นง่อยนะพวกวินได้นะ
แล้วก็มันมักงอยมันบ่มีหม่องงอยข้างล่างนะ
มันมักขึ้นคือหยัง
ใช่แต่ช่วงนี้มีบ่อนง่อยเนี่ยมันกลับมาในคอก
พวกนี้ก็จะปล่อยแล้วตามธรรมชาติของมัน
ปล่อยมันได้มาในนี่ มีแต่ค้างไว้ให้มันอยู่ในคอกมันต้องปล่อย
ตัวผู้สี่ห้าตัวคันเอาไก่ลูกสาวหนูเข้ามาพอดีตัวผู้ย่ำยีมันเบิด
มันก็ย่านถึงสีมันก็ขึ้นไปน้อยงอนอยู่คอกไม่ยอมลง
มันไม่ยอมมาเลยมันย่านถึก <laughs> สิได้เมื่อไรแล้วพี่น้องเอ้ย